ค่ะ เหตุบรรเทาโทษตามกฎหมายอาญา เหตุบรรเทาโทษตามกฎหมายลดโทษจำเลยในคดีอาญานะคะ ทั้งหมดมีเจ็ดเหตุค่ะ เหตุที่หนึ่งเป็นผู้โฉดเขลาเบาปัญญาตามมาตราเจ็ดสิบแปดเนี่ยนะคะ เหตุที่สองตกอยู่ในภาวะความทุกข์อย่างสาหัส เหตุที่สามมีคุณงามความดีมาก่อน เหตุที่สี่รู้สึกความผิดและพยายามบรรเทาผลร้ายนั้น เหตุที่ห้ารู้แก่โทษต่อเจ้าพนักงาน เหตุที่หกให้ความรู้อันเป็นประโยชน์ต่อศาลในการพิจารณาคดี เหตุที่เจ็ดคือเหตุอื่นๆในลักษณะทำนองเดียวกันที่เป็นประโยชน์ต่อศาลนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นเหตุยกเว้นโทษในคดีอาญา ค่ะ เหตุที่หนึ่งกระทำความผิดด้วยความจำเป็นตามมาตราหกสิบเจ็ดนะคะ เหตุที่สองกระทำความผิดของเด็กอายุไม่เกินสิบสองปีตามมาตราตามมาตราเจ็ดสิบสามและการกระทำความผิดของเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีตามมาตราเจ็ดสิบสี่ค่ะ กระทำความผิดของคนวิกลจริตตามมาตราหกสิบห้า กระทำความผิดด้วยความมึนเมาตามมาตราหกสิบหก กระทำความผิดตามคำสั่งอันมิชอบด้วยกฎหมายของเจ้าพนักงานตามมาตราเจ็ดสิบค่ะ
เหตุลหุโทษมีมาตราดังนี้นะคะ หนึ่ง ถามชื่อที่อยู่เพื่อปฏิบัติตามกฎหมาย ไม่ยอมบอกหรือแกล้งบอกชื่อและที่อยู่อันเป็นเท็จ ปรับ หนึ่งพัน บาท ตามมาตรา สามเจ็ดหก สอง ผู้ใดทราบคำสั่งของเจ้าพนักงาน ซึ่งสั่งการตามอำนาจที่กฎหมายให้ไว้ ไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สิบ วัน ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งจะทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา สามหกแปด สาม ผู้ใดส่งเสียงทำให้เกิดเสียงโดยไม่มีเหตุอันควร ทำให้ประชาชนตกใจหรือเดือดร้อน ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ตามมาตรา สามเจ็ดศูนย์ สี่ ผู้ใดพกอาวุธไปในเมือง หมู่บ้าน หรือที่สาธารณะ โดยไม่มีเหตุสมควร ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท และให้ศาลสั่งให้ริบอาวุธตามมาตรา สามเจ็ดหนึ่ง ห้า ผู้ใดทะเลาะกันในทางสาธารณะ หรือสาธารณสถานทำให้เสียความสงบเรียบร้อยในทางสาธารณะ ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ตามมาตรา สามเจ็ดสอง หก ผู้ใดไม่ได้รับอนุญาต ชอบด้วยกฎหมายกีดขวางทางสาธารณะ เป็นอุปสรรคต่อความปลอดภัยหรือความสะดวกในการจราจร ถ้ากระทำโดยไม่จำเป็นปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ตามมาตรา สามแปดห้า เจ็ด ผู้ใดขุดหลุมหรือปลูกวางสิ่งของเกะกะในทางสาธารณะ โดยไม่ได้รับอนุญาตอันชอบด้วยกฎหมาย แต่ละเลยไม่แสดงสัญญาณเพื่อป้องกันอุปัทวเหตุ ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ตามมาตรา สามแปดหก แปด ผู้ใดทำให้ผู้อื่นกลัวหรือตกใจโดยการขู่เข็ญจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา สามเก้าสอง
ยอมความได้ทางอาญานะคะ ต้องเป็นความผิดส่วนตัว สอง ข้อตกลงต้องมีใจความชัดเจนว่าผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความหรือสละสิทธิในการดำเนินคดีอาญาต่อจำเลยแล้ว คำพิพากษาฎีกาต่อไปนี้ ฎีกา สี่ร้อยแปดสิบทับสองห้าหนึ่งแปด การประนีประนอมยอมความกันในคดีแพ่งไม่ปรากฏว่าโจทก์ได้แสดงความประสงค์ที่จะสละสิทธิสิทธิในการดำเนินคดีอาญาต่อจำเลยหรือไม่ จะถือว่าสิทธิดำเนินคดีอาญาของโจทก์ระงับไปด้วยข้อหาได้ไหม การยอมความในคดีแพ่งที่จะมีผลในคดีอาญาระงับไปนั้น จะต้องเป็นกรณีที่โจทก์ตกลงสละสิทธิในการดำเนินคดีอาญาต่อจำเลยด้วย คำพิพากษาฎีกา แปดเก้าเจ็ดทับสองห้าหนึ่งห้า โจทก์ฟ้องคดีอาญาขอให้ลงโทษจำเลยฐานฉ้อโกง ต่อมาได้ฟ้องจำเลยเป็นคดีแพ่งเรียกเงินคืนและเรียกเอาค่าเสียหายละเมิดโดยฉ้อโกงโจทก์และโจทก์จำเลยตกลงประนีประนอมยอมในคดีแพ่งเลิกคดีกันโดยไม่ได้ตกลงเลิกคดีอาญาด้วยดังนี้ คดีอาญาที่ได้ยื่นฟ้องไว้ยังคงมีอยู่หาได้ระงับไปไม่ สาม กฎหมายไม่ได้บังคับว่าต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ ดังนั้น แม้ตกลงกันด้วยวาจาก็สามารถมีผลเป็นการยอมความได้ ต่างจากประนีประนอมยอมความในทางแพ่งที่ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ แต่ในทางปฏิบัติควรมีหลักฐานเป็นหนังสือเพื่อง่ายต่อการพิสูจน์ผลการยอมความเมื่อได้กระทำความด้วยกันโดยถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่ได้กล่าวไว้ข้างต้น มีผลทำให้ไม่สามารถดำเนินคดีอาญาแก่ผู้ทำความผิดได้ แม้ว่าอัยการจะเป็นโจทก์หรือไม่สามารถฟ้องได้ค่ะ